สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก๊อฟจะ มาทำคุกกี้ฝรั่งเศสนะคะ หรือ French macaroon นะคะ หรือ อันนี้เพิ่งไปศึกษามาว่าออกเสียงยังไงในภาษาฝรั่งเศสนะคะ French macaron นะคะ จริงๆ มีผู้ชายคนนึงที่เขาน่าจะเป็นชาวฝรั่งเศสแหละเขาทำใน YouTube มันไปถ่ายเป็นชาวฝรั่งเศสแล้วเขาก็ออกเสียง มันก็เป็นมาการงจริงๆ <laughs> ก็ตลกดีนะคะ แต่ว่าภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่า French macaroons นะคะ ก็วันนี้ บอกไว้ก่อนว่านี่คือคุกกี้ที่ในความรู้สึกกอล์ฟนะตั้งแต่ทำขนมอบมาเนี่ย เป็นคุกกี้ที่ยากที่สุด ในบรรดาคุกกี้ทั้งหมด ส่วนผสมน้อยมาก แต่ว่าเทคนิคแล้วก็ เทคนิค texture พวกนี้ต้องให้มันเป๊ะนะคะ มาดูกันว่าเราต้องการอะไรบ้างวันนี้สำหรับทำตัว cookies นะคะ เดี๋ยวจะทำไส้มันต่างหาก คลิปนี้เป็นสำหรับ cookies นะคะ ตัวมัน โอเค มาดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมอันแรกนะคะก็คือ almond powder หรือว่า ผงอัลมอนด์นะคะ ผงอัลมอนด์นี่คือเอาตัวอัลมอนด์ดิบนะคะ ยังไม่คั่วยังไม่อบอะไรเลย ไปเลาะปอกเปลือกออกก่อน แล้วก็ปั่นเป็นให้มันเป็นผงนะคะ ถ้าสมมติว่าใครหาซื้อผงอัลมอนด์ไม่ได้ก็ซื้อตัวอัลมอนด์มันมา แล้วก็มา ต้มน้ำให้เดือด แล้วก็เทอัลมอนด์ดิบที่เราซื้อมาเนี่ยที่ยังไม่ปอกเปลือกเนี่ยลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาเลย เอ้ยปิดไฟเลย ทีนี้ก็ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาที ก็เทน้ำออก แล้วตัวเปลือกอัลมอนด์มันก็จะหลุดออกมานะคะ แล้วก็บีบออกหลุดออกมาโดยอัตโนมัติเลย แล้วก็ตากแดดไว้ให้แห้งก่อนที่เราจะเอามาป่นมาปั่นในเครื่องปั่นของเรานะคะ ตัวที่2คือน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เดี๋ยว สัดส่วนก็จะ ใส่ไว้ข้อมูลไว้ตรง info box ข้างล่างนะคะ อันที่3นี่คือ ไข่ขาวนะคะ ไม่เอาไข่แดงเลย แล้วก็ไม่ให้มีไข่แดงติดมาเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะตีไม่ฟูนะคะ อันที่4เนี่ยคือน้ำตาลทรายขาวนะคะ เอาเม็ดเล็กนะคะ จะได้ละลายง่ายๆ อันที่5คือสีผสมอาหารนะคะ วันนี้ก็จะทำสีส้ม เพราะว่า ไส้เรา ของมาการูนในวันนี้คือ จะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็ รสส้มนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะทำสีส้มนะคะ ก็สีเหลืองกับสีแดงผสมกันได้สีส้มค่ะ แล้วต่อมาก็คือภาชนะที่เราต้องเตรียมนะคะ อันแรกนะคะก็คือ ตะกร้อสำหรับ ตีไข่นะคะ ตีแป้ง ตี อะไรพวกนี้นะคะ ก็ตีมือก็ได้แต่ว่า เหนื่อยมากนะคะ กว่ามันจะขึ้นฟู กว่าไข่ขาวจะขึ้นฟู เพราะฉะนั้นก็จะใช้ รุ่นไฟฟ้านะคะ ภาชนะตัวที่2ก็คือชามนะคะ ชามที่เป็นก้นลึกๆแบบนี้จะ ได้ ทำง่ายกว่าผสมส่วนผสมง่ายกว่าชามแบนๆนะคะ อันที่3คือ ที่ร่อนแป้งนะคะ แล้วก็4ก็คือไม้พายพลาสติกนะคะ ก็ทีนี้เราก็มาดูกันเลยว่าทำยังไง ก็ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ผสม ผงอัลมอนด์แล้วก็ น้ำตาลไอซิ่งเข้าด้วยกันนะคะ คนให้เข้ากันพอคร่าวๆนะคะ แล้วก็ทีนี้ เราก็ จะร่อนส่วนผสมเนี่ย กรองเอาให้มันเนียนที่สุดนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เนียนเดี๋ยว ตรงผิวข้างบนของตัวมาการองของเราเนี่ยมันจะไม่เรียบไม่สวยนะคะ อันไหนที่มันใหญ่เกินไปเราลองมือคนดูก่อนนะคะ โอเค ที่เหลือเราก็ทิ้งไปเลยนะคะ ส่วนผสมแห้งรอไว้ก่อนทีนี้ ก็ มาถึง ตัวหลักตัวปัญหาของเรานะคะ ต้องทำให้ได้ ก็คือทำเมอแรงนะคะ เมอแรงคือไข่ขาวตีให้ขึ้นฟู ไข่ขาวผสมน้ำตาลทรายขาวเนี่ยตีให้ขึ้นฟูนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปเลย ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณ 4-5 นาทีนะคะ เราก็มาเช็คยอด <laughs> ไข่เมอแรงของเรานะคะ อันนี้มันยังโน้มๆอยู่ แสดงว่ายังไม่ได้ที่นะคะ แต่ว่าพอโน้มๆประมาณนี้เกือบได้ที่เนี่ย ถึงเวลาแล้วที่เราจะผสมสีนะคะ ก็ใส่สีนะคะ สีเหลืองก่อน คือสีเนี้ยเราต้องใช้แบบผงหรือว่าแบบเจลนะคะ บ้านเรานี่แบบผงหาง่ายกว่า สีเหลืองเยอะกว่าสีแดงนะคะ ใส่สีแดงลงไปนิดนึง แล้วก็ มาคนดูว่าสีมันได้ที่หรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าอยากได้สี คือสีต้องทำให้เข้มกว่าที่เราต้องการ ผลลัพธ์ที่เราต้องการนะคะ เพราะว่ามันจะไปผสมกับ ผงอัลมอนด์กับน้ำตาลไอซิ่งแล้วมันอาจจะสีกลืนแบบสีลดประสิทธิภาพลงอะนะคะ ก็มาผสมดูก่อน โอเค สีของก๊อฟประมาณนี้ก็พอใจนะคะ แล้วก๊อฟก็จะ ตีจน ยอดมันตั้งแบบไม่โน้มซ้ายโน้มขวาเลยนะคะ ไม่ยอดแข็งเป๊กเลย อันนั้นคือสิ่งที่เราต้องการนะคะ ก็อีกประมาณ2นาทีมาดูกันว่า จะออกมาเป็นยังไงนะคะ ตอนนี้แมลงของเราก็ ยอดตั้งเป้งแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่เราต้องการนะคะ ถ้าสมมติว่าเราคว่ำตัวนี้เนี่ย มันก็จะไม่ไหลลงนะคะ คือทีนี้เราก็เอาแมลงเนี่ย มาใส่ชาม รอผสมกับอัลมอนด์นะคะ ก็ใช้ ชามมันเดียวกันกับที่ผสม น้ำผงอัลมอนด์กับน้ำตาลไอซิ่งนะคะ อันแรกนะคะ ใส่แมลงตักแมลงลงไปก่อน ที่เราก็ร่อนแป้งกับเอ้ยไม่ใช่แป้งสิ ผงอัลมอนด์กับน้ำตาลไอซิ่งนะคะ เป็นรอบที่2 แต่ว่ารอบนี้ร่อนลงไปที่ ตัวแมลงเลยนะคะ ก็ถ้าเจอ อันใหญ่ๆ ที่มันไม่รอดตะข่ายแล้วก็ทิ้งอีกรอบนึงนะคะ ทีนี้ขั้นตอนสำคัญเลย เราจะต้องผสม ตัวแมลงแล้วก็ ส่วนผสมแห้งของเราให้เข้ากันนะคะ ด้วยการคน ม้วนเป็นวงกลมแบบนี้นะคะ อันนี้1คือเราจะต้องผสมเนี่ยหมุนเป็นวนเนี่ย อันนี้3นะคะ ให้ได้อย่างน่าจะประมาณราวๆ50 ถึง 60 รอบนะคะ เดี๋ยวใกล้ๆจะ50 รอบมาดูกัน มันจะต้อง ได้ ส่วนผสมที่ไม่เหลวและไม่ข้นจนเกินไป เดี๋ยวมาดูกันนะคะ 22 23 24 25 32 คือตอนนี้ 32 ครั้งเนี่ย สังเกตว่าเนื้อมันไม่เรียบ ไม่เนียนนะคะ ถ้าสมมุติว่าเอาไปบีบใส่ถุง ไปบีบเป็นตัวคุกกี้ตอนนี้นี่ มันก็จะ แตกแล้วก็ตัว ผิวคุกกี้จะไม่เรียบนะคะ 50 นะคะ อันนี้ประมาณ 50 เราจะต้องเช็คในการตักมันขึ้นมาดูมันจะหยดลงไปไหม โอเค มัน ตัว ส่วนผสมเนี่ยมันพับลงไป แล้วก็มันก็ ไหลลงข้างๆเนี่ยนะคะ ก็โอเค ไม่ถึงกับเหลวมาก ก็คือประมาณนี้ที่เราต้องการ เราขอ อีก2รอบ 51 52 โอเค 52 นี่คือ texture ที่เราต้องการนะคะ แบบนี้นะคะ ไม่เหลวมาก สังเกตว่าถ้ามันเหลวมากๆ มันก็จะแบบว่ากลืนเป็นเนื้อไปเลยนะคะ ข้างล่าง แต่ว่ามันยังเหลือ ยังเป็นตัวรูปทรงอยู่ แต่ว่ามันก็หลุดลงจากไม้พาย แบบนี้ นี่คือลักษณะที่เราต้องการนะคะ ทีนี้เราก็จะเอามาบีบเป็นตัวคุกกี้นะคะ มาดูกัน ถุงบีบวิปครีมนะคะ เพื่อที่จะมาบีบส่วนผสมนะคะ ถ้าไม่อยากให้มันไหลออกก่อนเนี่ย เราก็ม้วน แล้วก็ยัดมันลงไปนะคะ ทีนี้ก็เทคนิคก็ใช้ แก้วหรือว่าที่ถ้วยตวงเนี่ยนะคะ วางลงไปข้างล่าง มันจะได้ มีที่รองนะคะ ทีนี้เราก็เท ส่วนผสมเรา ลงไปในนี้นะคะ โอเค ก็กันไม่ให้มันไหลออกมาข้างนอกนะคะยางยืด มัด เวลาเราบีบจะได้ไม่ไหลนะคะ มัดตรงหัวมันเลย นี่แน่ ทีนี้ก็ ขั้นตอน การ บีบเป็นตัวนะคะ เราจะต้อง รองถาดเนี่ยด้วย baking paper หรือ parchment paper นะคะ กระดาษแบบนี้มันจะลื่น เนื้อมันจะลื่นนะคะ วิธีบีบเนี่ยก็บีบเป็นตัว ลงไปนะคะ ยกนะคะ แล้วก็เราต้องรีบสักนิดนึง กะว่าให้ได้เท่าๆกันมากที่สุดนะคะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นตอนสำคัญนะคะ ขั้นตอนสำคัญเลยทีนี้ เราจะต้อง กระแทกถาดเนี่ยกับพื้นให้ไอตัวป่องๆพวกหัวตรงยอดมันเนี่ย ตกลงนะคะ แล้วก็มันก็จะเป็นกลมๆเหมือนเหรียญ เป็นลักษณะเป็น signature ของมาการงนะคะ สิจะเห็นว่าถ้ามันมี ฟองอากาศอยู่ข้างในมันก็ หลุดออกมานะคะ เราจะต้องหมุนไปหมุนมากระแทก จนมันเป็นกลมๆ ยอดมันตกลงนะคะ โอเค ประมาณนี้สังเกตว่า มันเริ่มตกลงแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่พอใจจะกระแทกมากกว่าเดิมก็ได้นะคะ หรือถ้าสมมติว่าใครพักอยู่หอพัก แล้วทำแบบนี้ห้องข้างล่างจะว่าเราก็ยกขึ้นแล้วก็ใช้มือเคาะอย่างนี้แทนนะคะ ก็ได้ผลเหมือนกันนะคะ โอเค ถ้าสมมติว่าเราอยากให้มัน ดูน่าทานมากกว่านี้ อันนี้จริงมันก็จะน่าทานแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็อยากให้รู้ว่ามันเป็นส้มแล้วก็เป็นช็อกโกแลตข้างบน หมายถึงว่าไส้เป็นส้มแล้วก็ไส้ช็อกโกแลตนะคะ ช็อกโกแลตก็ช็อกโกแลตรสส้มก็เลยจะเอาผงช็อกโกแลตเนี่ยมาโรยบนหน้ามันใส่ตะแกรงแบบนี้นะคะ แล้วก็มาร่อนข้างบน ส่วนผสมที่เราทำนี่จะได้ประมาณ คุกกี้ถ้าไซส์นี้นะคะ ประมาณ 1 2 3 4 4 4 5 20 ได้ประมาณ 60 ตัวนะคะ ประมาณ 3 ถาดนี้นะคะ แล้วก็ประกบกันแล้วก็ได้ประมาณ 30 ตัวโดยรวม คือไซส์กลางนะคะ ถ้าสมมุติว่าใครมีถาดอันเดียว ก็แนะนำวิธีอย่างก๊อฟเนี่ยก็มีถาดอันเดียว ก๊อฟก็ เลื่อนมันออกจากถาดแล้วก็ เพราะว่าเราต้องการถาดมาเป็นตัวเพื่อจะได้กระแทกนะคะ เพราะว่ามันเป็นสัตว์สำคัญเราก็เลื่อนออก แล้วก็พักไว้นะคะ แล้วก็ ใช้ถาด ทำส่วนที่เหลือค่ะ แล้วก็เราต้องรอให้ตัว มาการงเนี่ย ก่อนที่เราจะเอาไปอบ มันจะต้องแห้งนะคะ เพราะถ้ามันไม่แห้งแล้วมันก็จะแตก มันจะไม่มีเหมือนกระโปรงข้างล่างนะคะ จะไม่มีเท้าข้างล่างนะคะ ถ้าเราแตะตอนนี้มันเหนียว เราจะต้องแตะแล้วมันไม่เหนียวติดมือเรา แค่เป็น เหมือนกาวที่มันเริ่มจะแห้งแล้วอะค่ะ แต่ว่ามันจะไม่ติดมือเรา อันนั้นเราเอาไปอบได้ ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิแล้วก็ความชื้นของห้อง ถ้าสมมติว่าชื้นมากเนี่ยอาจจะต้องทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ ก็ต้องมาดูกันแล้วก็เช็คบ่อยๆ เอามาแตะดูบ่อยๆ ถ้ามัน ไม่ติดมือแล้วเราก็อบได้นะคะ ตอนนี้ก็ต้องรอค่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปทำที่เหลือ แล้วก็มาดูว่าเวลามันไม่ติดมือเป็นยังไงก่อนที่จะเอาไปอบนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ ตอนนี้คุกกี้ของเราก็พร้อมแล้วนะคะ คือเอามือแตะแบบนี้มันไม่เหนียวติดมือแล้วนะคะ มันเหมือน รอบนอกขอบนอกมันเนี่ยเริ่มแห้ง สร้างเป็นประมาณเป็นฟิล์มเกาะรอบนอกแล้วนะคะ ไม่ติดมือเราแล้ว อันนี้คือ texture ที่เราต้องการก่อนที่จะเอาไปอบนะคะ ก็ เราจะเอาคุกกี้เหล่านี้ไปอบ ที่อุณหภูมิ 150 องศา ตอนนี้เตาอบก็คือต้องเตรียมเตาอบให้ได้อุณหภูมิ 150 องศาก่อนนะคะ ก็คือต้องเขาเรียก preheat อุ่นไว้ก่อนเนี่ยประมาณ 10 นาทีเป็นต้นไปนะคะ ให้อุณหภูมิมันได้ที่ เพราะว่าคุกกี้เหล่านี้เป็นคุณหนูมาก คือ เล็กๆน้อยๆ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยเนี่ย ต้องเป๊ะนะคะ ก็อุณหภูมิต้องได้ 150 องศา คนอื่นทำแบบไหนก็ไม่แน่ใจแต่คือของก๊อฟนี่ต้องตามสูตรนี้นะคะก็ 150 องศาประมาณ 18-20 นาที ไม่สีส้มนี่ไม่แน่ใจว่าจะประมาณกี่นาทีนะคะ เพราะว่าสี ตัวสีที่ผสมเนี่ยมีผลต่ออุณหภูมินะคะ ต้องรอดูว่าสีส้มเดี๋ยว 18 นาทีก็จะไปเช็ค ถ้า 18 นาที เราเอาดึงออกมาจากเตาอบแล้วเนี่ย เราแกะคุกกี้ออกแล้วมันหลุดออกมาเลยเนี่ย แสดงว่าโอเคนะคะ ถ้ามันยังเหนียวเราต้องอบต่อ 1-2 นาทีนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาไปอบเรามาดูกันอีกประมาณ 18-20 นาที เรามาดูกันนะคะ อบแล้ว ค่ะ ตอนนี้มาการงของเราผ่านไป 18 นาที ก็ออกจาก เตาอบนะคะ แล้วก็ให้มันเย็น ลงแล้ว ตอนนี้ประมาณผ่านมาประมาณ 10 นาที มันก็เย็นลงแล้วนะคะ ก็ พองตัวขึ้นแล้วก็มีเท้าข้างล่าง น่ารักน่ารักด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะแกะออกมาให้ดูนะคะ ก็ นี่นะคะ แกะออกง่ายๆ อันนี้เป็นชุดสุดท้ายที่อบนะคะ แกะออกง่ายๆนะคะ ทีนี้ก็เลือก ไซส์ที่มันเท่าๆกัน อันนี้คู่กับอันนี้ อันนี้กับอันนี้ เราก็เอาช็อกโกแลต ของเราที่เริ่มเย็นแล้วนะคะ ในถุงเนี่ย ตัดปลายมัน ต้อง นะคะ ก็ตัวนี้ ไม่ต้องให้ล้นมากนะคะ ประมาณนี้นะคะ เอาน้องตัวนี้ปิดฝา น่ารักไหมคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ ตัวหนึ่งโชว์ตัวเดียวนะคะ ก็ยังเหลืออีกตั้งเยอะที่ต้องไปใส่ไส้มันนะคะ น่ารักไหมคะสิมันน่ารักมาก ก็ถึงจะทำยาก แต่ว่าถ้าทำได้มันภูมิใจมากเลยนะคะ ก็เป็นความรู้สึกว่าถ้าทำ French macaron ได้เนี่ยทำอะไรก็ได้แล้วแหละในบรรดาคุกกี้หรือว่าพวกเค้กพวกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าสมมติว่าใครสนใจอยากเอาไปลองทำดูสัดส่วนทุกอย่างอยู่ข้างล่างนะคะ ก็ยังไงก็ไปลองกันดูนะคะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ